อาวุธไอเทมในโลกของ getamped นั้นเนี่ยครับนอกเหนือจากจะมีอาวุธเอาไว้สำหรับโจมตีและสร้างความเสียหายให้กับผู้เล่นนะครับยังมีไอเทมชนิดหนึ่งที่เรียกกันว่าน้ำยานะครับน้ำยาดื่มไปแล้วดื่มไปเพื่ออะไรดื่มเพื่อความสดชื่นหรืออ๋อไม่ใช่ น้ำยาเนี่ยครับเขาเอาไว้ดื่มแล้วเพื่อเพิ่มพลังในการโจมตีหรือการต่อสู้นอกจากนี้ยังสามารถที่จะเพิ่มเลือดได้ด้วยแต่ทว่ายังมีน้ำยาอีกชนิดหนึ่งที่สามารถแปลงร่างได้ น้ำยาที่กระผมจะพูดถึงนั่นก็คือกอริบอทเทิลนั่นเองนะครับ มันมีความพิเศษยังไงทำไมถึงต้องใช้ชื่อว่ากอริบอทเทิลแล้วมันจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรเดี๋ยวมาชมกัน โดยน้ำยาของกอริบอทเทิลเนี่ยนะครับมันเป็นน้ำยาที่สามารถแปลงร่างเป็นลิงได้นะครับเป็นไอเทมที่จัดอยู่ในระดับเป็นไอเทม rare ซึ่งจะพบได้ในแบบพื้นที่ในการต่อสู้หรือสนามประลองครับ ไม่สามารถหาซื้อได้ครับแต่อันนี้เป็นของพิเศษ นะครับวิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับ จะมีตั้งแต่ใช้ฟาดเฉยๆนี้ก็ได้ หรือใช้ขว้างส่งให้คนอื่น แล้ววิธีการกินยานั้นต้องกดปุ่ม X นะครับกดปุ่ม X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  เดินไปแล้ว นี่แปลงร่างเป็นลิงยักษ์ไปแล้วนะครับ โจมตีดูก่อน นี่พลังโจมตีอันรุนแรงเมื่อกี้เป็นแค่การโจมตีเบาเท่านั้นนะครับ โจมตีเบาก็กด C 2ครั้งอ้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ๋อเมื่อเวลาผ่านไปครบ20วินาทีนะครับมันก็จะกลับร่างสู่ร่างเดิมนะครับ มองไม่ทันกันใช่ไหมครับไม่เป็นไรลองกันอีกทีนึง ลองกันอีกทีไป พอดีว่า ใช้ไปซักผ้าแป๊บนึงนะครับก็เลยมาไม่ทันนิดหน่อย <laughs> เอาละครับลองดูอีกทีนึงเอาละวิ่งเข้าไปดื่มปุ๊บนี่ โจมตีเบาก่อนซัดไปสองหมัดโจมตีหนักผัวลงไปแล้วหนึ่งศพ ซึ่งถือได้ว่าเป็นไอเทมที่มีความน่ากลัวอย่างมากเลยครับเมื่อเวลาคู่ต่อสู้ถ้าไปจ้าเอเข้านี่ส่วนใหญ่จะรีบแย่งไปกินกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นไอเทมที่สามารถทำ damage ได้อย่างรุนแรงและเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีระยะในการโจมตีที่ไกลสามารถผลักศัตรูได้กระเด็น ถ้าใช้ดีๆนี่สามารถทำให้ตกตึกได้เลยนะครับเนี่ย อันนี้คือรูปแบบในการโจมตีนะครับ ทีนี้เรามาดูไอเทมอีกชนิดหนึ่งที่มันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาลิงนั่นก็คือแทน แล้วผมจะขอยกตัวอย่างเช่น นี่หางวานอนหางวานอน แล้วความสามารถของหางวานอนนั้นคืออะไรต้องติดตามชมกันให้ดี ไปแล้วไปโฮมสตาร์ท นะครับ วางทิ้งไปก่อน นี่หางวานอนใช้ตีอย่างนี้แค่นั้นเอง ยังไม่จบครับเมื่อถ้าคุณดื่มยาลิงปุ๊บ ตีแปลงร่างเป็นลิงยักษ์ตัวใหญ่กระทืบกระทืบกระทืบ กระทืบนี่กระโดดใต้เท้าโอ้มาเสยมาเสย นี่พลังโจมตีที่รุนแรงขึ้นผลักก็ยังรุนแรงอีก นี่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  อย่าให้อยู่ใต้เท้า อย่าให้อยู่ใต้เท้าอ้าวกลับร่างเดิมแล้ว นี่แหละความสามารถของยาลิงนะครับและนอกจากนี้หางวานอนก็ยังสามารถใช้กับยาชนิดอื่นๆได้ด้วยนะครับ สมมติว่าเป็นยา นี่ครับ เป็นยาเพิ่มเลือด อย่ารอช้ามาชมกันให้เห็นจัดๆกันไปเลย แต่สิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือนะครับเพราะว่ายาลิงเมื่อผู้เล่นดื่มเข้าไปนะครับเมื่อติดตั้งหางวานอนจะเป็นการสุ่มว่าจะได้ลิงตัวใหญ่เหมือนอย่างในรูปหรือว่าถ้าโชคร้ายหน่อยอาจจะได้ลิงตัวเล็กซึ่งมีพลังโจมตีและระยะการโจมตีที่ถือว่าได้สั้นมากครับ จึงถ้าเกิดว่าถ้าคุณแปลงร่างเป็นลิงเล็กเนี่ยนะครับหนีอย่างเดียวเลย เนี่ยโอ้โหลิงเล็กแล้วนี่ไงลิงเล็ก อ้าวต่อยต่อยแค่นี้ กระทืบกระทืบกระทืบ นี่
ตัวครับ
นี่ โอ้
อีเมลฮะขอเข้าอีเมลครับ
ตึ๊บตึ๊บ
ได้ครับขอเช็คอีเมล
ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ
ที่จะใช้สมัครครับ
จบแล้วสำหรับยาลิงเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ